อยากรู้ไหมครับว่ามีใครแอบมาส่อง Facebook ของเราบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเช็คนะครับว่ามีใครแอบมาส่อง Facebook ของเราบ้างนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกนะครับที่ขีด3ขีดนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ พอเพื่อนเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่าการตั้งค่านะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่าง เลื่อนจนเจอคำว่าสตอรี่นะครับ แล้วแตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่ตัวบนนี้นะครับ ความเป็นส่วนตัวของสตอรี่นะครับ แล้วก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับ แตะที่คำว่านะครับกำหนดเองนะครับ มาเลือกติ๊กในช่องวงกลมๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ อันนี้นะครับ หน้าแรกนี่ก็คือนะครับ เป็นเพื่อนนะครับที่เขามากดไลค์ให้เรานะครับ เวลาเราโพสต์นะครับ หรือว่าเราเคยคุย Messenger อะไรกันอย่างนี้นะครับ แล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการนะครับ ปัดหน้าจอนะครับ ไปทางซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ หน้านี้จะเห็นเพื่อนๆที่เข้ามาแอบส่อง Facebook ของเรานะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นคนที่ไม่เคยกดไลค์ให้เราเลยนะครับ เวลาเราโพสต์นะครับสตอรี่หรือว่าคุยแชทพวกนี้จะไม่เคยคุยกับเราเลยนะครับ ไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเราใน Facebook นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ วิธีนี้นะครับ ถ้าลองทำตามนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับโกโก้ สมายล์สวัสดีครับ